โอ้โห คนในเมืองเขาแต่งตัวอะไรกันแบบนี้เนี่ย นอนแหกแข้งแหกขา น่าเกลียดจังเลยเนี่ยน่าเกลียด
โง่จริง
เอาอีกแล้ว โอ้ ดูไม่ได้ มันน่าเกลียด
เอ้ยไอ้พัน ทำอะไรอ่ะ
จะดึงลงมาเนี่ย
ดึงลงหรือดึงขึ้น
ดึงลงสิดึงขึ้นได้ไงน่าเกลียด
เห็นเหมือนจะเปิดดูนะโรคจิต
พวกคนละมากินด้วยอ่ะ
ข้าวหลามอะไรไม่มี
อะไรดำๆอ่ะ
อะไร
อ๋อข้าดำอ่ะ
ออกจะขาว
ปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงเรานั่งคุยก่อนเนี่ย
นี่
มานั่งใกล้ๆอ่ะมาเนี่ยนั่งใกล้เนี่ย
โอ๊ย นี่ก็ถือว่าเก่งนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ขึ้นมาได้ด้วยอ่ะ
อ้าวเขาบอกภาษาสีชมพูเนี่ยนะปีนขึ้นมานี่โหทหารหลายชั้นมากเลยเนี่ยฮะ
ถ้าอย่างนั้นอยากได้รางวัลแล้วใช่ไหม
อยากได้ที่องยิง
อยากได้อะไรขอมาเลย
อยากได้ปีนปีนอะไรวะนะ
เขาบีบแก
เข้าหัวที่ รับรางวัลไปนะ
ทุกอย่างเลยที่เธออยากได้แต่ว่าต้องขอของที่มันใหญ่ๆหน่อยนะของที่มันใกล้ๆตา
ไม่ใหญ่นะแบบนี้นะ
อะไรหมายถึงอะไร
หมายถึงเนี่ยโต๊ะเนี่ยไม่ใหญ่
เออขอมาสิ
รู้แล้ว ไอ้พันมาเนี่ย ไอ้พันตั้งใจมาแล้ว ไม่งั้นไม่ปีนมาถึงขนาดนี้หรอกยี่
ขอเลย
ขอบ้านสักหลังนึง
ไม่เคยมีบ้านอยู่หรือไงนี่บ้านน่ะมันเล็กไป
เล็กไปอีกเหรอ
เล็กไป
ขอที่ดินสักแปลงหนึ่งอะใหญ่ๆเลยนะขอใหญ่ๆเลย
ที่ดินก็เล็กไป
ขอควายสองตัวจะไปไถนา
โอ๊ยไอ้พันทำไมโง่แบบนี้เนี่ยฮะถ้าเธอขอของสิ่งนี้นะจะได้ทั้งบ้านได้ทั้งที่ดินได้ทั้งควายเลยล่ะไอ้ควาย โง่จริงๆโอ้
น้องเย็น พันล้อเล่นนะ องค์หญิงเนี่ยอยากจะให้ไอ้พันเนี่ยขอพรหมจารีองค์หญิงใช่ไหมเรา
เฮ้ยนี่พูดอะไรก็ไม่รู้
บอกว่าเถอะใช่ไหมล่ะ
พรหมจารีอะไรเล่า
ใช่ไหมเรา
ไม่ใช่
งั้นไอ้พันน่ะขอเลยแล้วกัน
ขออะไร
ขอให้องค์หญิงเนี่ยมาเป็นเมียไอ้พันซะหน่อยได้ไหมล่ะ
พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ไม่ได้มั้ง
ได้เปล่า
ได้ดิ
เอาล่ะ
ปีนมาขนาดนี้แล้ว ปล่อย
ไปกันเนี่ย
เดี๋ยวคนมาเห็นเข้า
ใครเห็นนะ อายเหรอปิดตาดิ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
จริงหรือเปล่า
ได้ไหมเล่าเออ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมีให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่าง
ค่าเยอะ
แล้วแต่บลูสั่งมา
เอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่าเออกี่ปีไม่มีหนี หน้า ถ้าหากสมหวัง ได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักและเฝ้าชา ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวัง มันดังใจคิด ตาทั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมา คง ซื่อตรงต่อกัน
รักคุณนับวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
จริงหรือเปล่า
สร้างสรรค์ให้ดี กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันต่ออุ๊ย
จะบานชูช่อ
ปากเลอะเลย
วันและคืนสดชื่นสุขสม
เช็ดให้เลย เช็ดให้นี้
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือพายเรือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆเฮ้
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
จริงหรือเปล่า ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ที่ทำนาปลูกข้าวรักน้องสาวแก้มเรือ
เฮ้ น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้ ไม่ทอดทิ้ง
สัญญา
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
เฮ้ น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆเอ๊ะ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
เธอรักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาคือ อะไรเนี่ย นี่
ความรักไม่เข้าใจในรักความรักก็เป็นสีชมพู
มันต้องบรรจงจูบขนาดนั้นเลยเหรอ ทำให้มันปกติมันคนธรรมดาได้ไหมฮะ
เอาไม่เคยดูหนังฝรั่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะต้องตามองตา เราต้องมี inner มองมาที่พี่
ปัญญาอ่อนปล่อยได้แล้ว ชอบคนผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาละ มา เอายิง
อะไร นี่นอนได้แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ ทำอะไรเดี๋ยว
อ่ะ
ทำทำอะไรเนี่ยแอบทำไม
เอาก่อนนอนเขาทำอะไรกันเอา
ก่อนนอน
เออ
ก่อนนอนเขาก็สวดมนต์กันไง เออคนในเมืองเขาก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นอ่ะ
โอ้กูปีนมาสิบกว่าชั้นเพื่อมาสวดมนต์ข้างบนเหรอเนี่ย กูสวดตีนเข่าก็ได้เนี่ย
นี่ นอนได้แล้ว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมีคนได้ยินทำยังไงเล่า
ก็ได้นอนนะเมียจ้าเรียกผัวกัน เรียกผัวกัน
ผัวนอนเธอค่ะ
รักผัวบ้าจ่าที่รักจ๋า
รักสินอนได้แล้ว
ผัวหล่อไหม
รอ
หล่อไหม
พอดูได้
น่ารักจริงเลยมานอนตักผัวมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่เอา
ด้วยความรักที่องค์หญิงมีต่อเจ้าพัน
เสียงเบาๆได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ทำไมเล่า
จึงยอมให้เจ้าพันนั้นนอนด้วย
ไม่มีใครรู้หรอกนะมานอนตักผัวกัน
นี่มันไปนอนดีๆ
เร็วจำเมียจ๋านอนตักผัว
โอ้ยไม่เอา
นอนตักผัวโอ้
โอ้ย โอ้ยจริงเลย
รักผัวเปล่าบอกเขาให้รู้ไปว่ารักผัวเปล่า
ไม่รู้
ฮะ บอกไปรักผัวเปล่า
ทั้งสองก็หลับอยู่ในห้องบรรทม
นอนนะเมียจ๋าเมียจ๋า
ยาม